โอเคบ๊ายบายค่ะเกสเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น โอเคเจอกันเย็นนี้ครับบ๊ายบาย
บายครับ <coughs> บ๊ายบายครับเกนเกน
กายตื่น ไปโรงเรียนลูก โรงเรียนไปโรงเรียน ตื่นนะไม่นอนต่อนะ เมื่อคืนนอนดึกป่ะ ฮะ <laughs> ไหวไหม อ่ะวันนี้โรงเรียนเปิดเทอมกันหลายโรงเรียนเราต้องรีบไปลูกเดี๋ยวรถติด โอ้โอ้ ไม่นอนต่อนะป้าไปแล้วนะ กินอะไรครับ
ไส้กรอก
นี่เกาะ กระนมเหรอ
อือหือ
ทำไม วันนี้ไปโรงเรียนชุดนี้ล่ะลูก เป็นวันที่แต่ง
อืมฟรี
เหรอโรงเรียนกายนี่คือ มีชุดแบบไปทุกวัน อังคารงี้เหรอ
อือหือ
อ๋อโอ้โหแล้วกระเป๋าจัดเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะกินกันนะ วันนี้จะออกเร็วกันนิดนึงเจเจมาแล้วค่ะเป็นไงครับเจเจไม่ได้ไปโรงเรียนนาน
ง่วง ไม่คือเกดต้องบอกว่าเมื่อวานเกดยังตื่นบ่าย
ง่วง
2อยู่เลย ในวันนี้เกดตื่นตี 5
แล้วนอนเมื่อคืนนอนกี่โมงล่ะ
<laughs> นอนเข้านอนวัน4 ทุ่มกว่า
เฮ้ยโอ้โห
ไม่4 ทุ่มแบบแต่กว่าจะหลับอ่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะหลับหลับตื่นตื่นพลิกไปหมุนไปหมุนมา
เหรออะไรก็ยังดียังได้นอนน่ะใช่ไหมแล้วนี่กินอะไรคะ
ใช่ โปรตีนค่ะ
กินโปรตีนเหรอคะ โปรตีนแล้วเอาส้นตีนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะเร็วๆนะวันนี้จะรีบออกนี่ปกตินี่ถ้าเป็นวันธรรมดา ที่เปิดเทอมทั่วไปจะ 6:30 แต่นี่ 6:10
แต่วันนี้เป็นในประวัติศาสตร์ที่เกดลงมาเร็วที่สุด
เออดีแล้วเพราะวันนี้ทุกคนเปิดเทอมหมดไงอ่ะรีบๆค่ะ
แต่ว่าเกดจะบอกว่ารองเท้านักเรียนหาย
ว่า <laughs> แล้วทำไงใส่อะไรไป
ก็ หารองเท้าผ้าใบใส่ไปก่อนนะคะ สุดยอดเลยเกดเป็นไงลูกสาวป้ายังสุดยอด
<laughs> ไป <laughs> มาขึ้นมากันเร็วๆ ก็วันนี้นะคะทำเวลาได้ดีระดับหนึ่งก็คือ เด็กๆต้องออก 6:14 ล้อเคลื่อนก็ประมาณ 6:15 เร็วกว่าปกติพอสมควรเลย15 นาทีแล้วสิ จะหนีรถติดสำเร็จไหม ผิดคาดหรือเราออกเร็วสีลมนี่ฉิวเลย อ่ะโอเค อ่ะตั้งใจเรียนนะลูกถ้าใครสนใจ คลิปน้องเกรซนะคะไปดูได้ที่ช่องเกรซอภิวิชาด้วยจะมีถ่าย vlog ด้วยใช่ไหมลูก โอเคอ่ะบ๊ายบายค่ะเกรซเดี๋ยวเจอตอนเย็น ส่วนกายค่ะ 6:45 ถึง โอเคเจอกันเย็นนี้ครับบ๊ายบาย อ่ะพออินก็ส่งน้องเกรซน้องกายนะคะเด็กโต2คนไปโรงเรียนเรียบร้อยทีนี้ก็ยังมีอีกคนนึงค่ะก็คือ แม่แอนน่าจะตื่นแล้วแล้วก็น้องเกณนะคะก็ไปโรงเรียนวันแรกเหมือนกันเดี๋ยวตัดไปชมภาพ บรรยากาศของฝั่งน้องเกณบ้าง
Good morning ค่ะทุกคน นอนจัง วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเบบี้เกน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เบบี้เกนน่ะ จะมีกิจวัตรอะไรบ้าง อะไรอะไรอะไร แสบตาเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ โอ้ โอ้ my
ก็
โอ้ my god มามีตื่นมาก็คือโอ้ my god มามียังไม่ทันอาบน้ำเลย ตอนนี้ป๊าป๊าไปไหนรู้ไหมครับ ไปไหน ไปเลยนะ ป๊าป๊าไปส่งเจเจกับเฮียกายไปโรงเรียนเดี๋ยวกลับมาก็จะมาเจอกันแล้วก็จะมา รับเกนเกนไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมามีแต่งตัวแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเกนเกนไปอาบน้ำกันนะคะ โอเคไหม โอเคไหม ยกนิ้วก่อนถ้าโอเคยกนิ้ว เปิดเทอมวันแรกเกนเกนบอกว่าเกนเกนจะไม่ร้องไห้อ่ะป๊าป๊ากลับมาแล้ว เช้าเช้าบ้านก็จะมืดมืดนิดนึงนะคะเดินตามลงบันไดมา เลยแล้วครับ เย้ป๊าป๊าไปไหนมานะ
วันนี้ไปโรงเรียนเหรอเปิดเทอมใหม่เหรอไปหาครูอะไร อ๋อมีเพื่อนใหม่ไหม อุ้ยเพื่อนใหม่ต้องร้องไห้แน่เลยอ่ะ ห้องม้าลายเหรอ แล้วหนูห้องอะไร อะไรนะ มีน้อยหรือหมาน้อย ฮะมีน้อยหรือหมาน้อย อ้าว <laughs> หมาน้อยซะแล้ว
มาเรามาต้องตรวจ ATK ก่อนครับ โรงเรียนไหนเป็นยังไงมาตรการโควิดช่วงนี้นะ อัปเดตกันด้วย เพราะว่าอย่างโรงเรียนน้องเกดอะก็คือยกเลิกการตรวจ ATK ทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วถ้าใครป่วยก็คือแบบเหมือน ติดโควิดอยากมาเรียนก็มาเรียนได้แต่ต้องแบบใส่หน้ากากแน่นหนาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนโรงเรียนน้องกายก็คือยังตรวจ ATK ทุกวันอาทิตย์ ลดระดับจากเดิมตรวจวันอาทิตย์กับวันพุธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนโรงเรียนของน้องเกณฑ์เนื่องจากเป็นเด็กเล็ก แล้วก็วัคซีนถึงแม้จะมี 6 เดือนถึง 5 ขวบแล้ว แต่ว่าคาดว่ามันเพิ่งมีอ่ะยังฉีดไม่ทั่วถึงเนาะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็เลยยังแบบให้ตรวจ ATK 2 ครั้งอยู่ วันนี้เปิดเทอมวันแรกอะนะ ของน้องเกณฑ์ก็จะใช้แบบอมแบบนี้นะคะ เพราะว่า มาม่าไม่อยากแยงจมูกเกณจริงๆ เสร็จเรียบร้อยปลอดภัยดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเกณกินข้าวอะไรนะคะ ไหน คราวนี้กินอะไรนะ อะไร อันนี้เรียกว่าอะไร
จ้า
ข้าวไข่ขยี้ใช่ไหม
จ้า
ระหว่างรอน้องเกณกินข้าวนะคะ เราก็จะมาเปิดกระเป๋าน้องเกณดูดีกว่าว่า เปิดเทอมวันแรกจะต้องเอาอะไรไปบ้าง คือของเยอะมาก เพราะว่าเขามีของใช้ประจำวันที่โรงเรียนแบบ พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากของที่อยู่นอกกระเป๋าก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นกระติกน้ำ เป็นรูปโดนัทนะคะ นี่คือจะบอกว่าดีมากของ Tasty Bite นะคะนะ คือเกณฑ์กินน้ำหมดเลย เพราะว่าชอบมากนะคะ แล้วก็จะมีเอกสารที่จะต้องส่งคืนคุณครูนะคะ แล้วก็จะมีนี่รองเท้าก็คือใส่ถุงพลาสติกไปเรียบร้อยเอาไว้แบบเหมือนอยู่ที่โรงเรียนเวลาน้องจะเข้าห้องน้ำก็จะได้ใส่รองเท้าแตะง่ายๆไปทัน ส่วน ATK ที่ตรวจเมื่อกี้ก็คือจะต้อง ใส่กระเป๋าให้คุณครูเป็นคนทิ้งเพื่อป้องกันการเวียนใช้นะจ๊ะ เพราะว่า บางคนส่งแต่รูปภาพเนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าไง หลายบ้านอยากประหยัดอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่รู้ของใคร มีคนกวนแล้วแหละ นี่ก็จะมีแบบสมุดสื่อสารผู้ปกครองคุณครูก็จะเขียนว่าแบบ วันนี้กินข้าวเยอะไหมกินนมเยอะไหม นอนหลับนานไหมอะไรประมาณนี้กินของว่างไหมแล้วก็จะมีเสื้อผ้าไปเปลี่ยน1ชุดนะคะ แล้วก็จะมี นมกล่อง2กล่องนี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้แค่นี้แหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีแมสด้วยค่ะ แมสสำรองไว้ให้คุณครูเปลี่ยนระหว่างวันที่โรงเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องไปเติมก่อนเพราะว่าเหลือชิ้นเดียวเอง กินข้าวเยอะไหม โอ้เกือบครึ่งจานแล้วนี่ เอาถ้าเดี๋ยวกินหมดอ่ะ พี่ยืนให้รางวัลเลยนะ โอเคไหม เย่ต้องหมดนะพี่ยืน ผมมาไปแต่งหน้าก่อนนะครับ ทำอะไรอยู่ครับ พร้อมไปโรงเรียนยังสรุปกินข้าวหมดไหม ไม่หมดหรอ อย่างนี้อดรางวัลนะสิ <laughs> ประจำการพร้อมไปโรงเรียนหรือยังครับ โอ้โห เต็มยศเลย ใส่ชุดนักเรียน ใส่แมสใช่ไหม นั่งคาร์ซีท แล้วก็สัมภาระอยู่ตรงนู้น โอ้โห กองโตเลยนะ ไปโรงเรียน สรุปร้องไห้ไหม ไม่ร้องไห้ แล้วถ้าไม่ร้องไห้เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปกินไอติม โอเคไหมครับ โอเค ไหน สัญญากันก่อน สัญญากันก่อนนะ ถ้าไม่ร้องไห้เย็นนี้จะพาไปกินไอติมนะครับ โอเคนะ แล้วอยู่โรงเรียนปวดฉี่ต้อง จับจูอย่างเดียวไม่ได้นะ คุณครูมองไม่เห็นนะ คุณครูมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ให้ดูหน้านิดนึงนะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย ฮัลโหล พร้อมไปแล้วเนาะ ไปกันครับ เกณฑ์เขาก็จะนั่งข้างหลังแบบนี้นะจ๊ะ คนเดียวเลย เพราะแม่ไปส่งคนเดียว ป๊าป๊าไปงีบแล้ว เมื่อคืนป๊าป๊าไม่ได้นอน กินชาแล้วชาดีดคือนางก็เลยไม่นอนเลยค่ะ ไม่รู้เดี๋ยวนางจะตื่นกี่โมงนะคะ อะไรเลียนแบบเหรอ ตอนนี้เราติดอยู่ในซอยโรงเรียนนะคะ เป็นไปตามคาดนะจ๊ะ บายครับ <coughs> บายบายครับ เกณฑ์เกณฑ์ บาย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  ตอนนี้นะคะ ได้เวลารับน้องเกล็นแล้ววันนี้แอบสายด้วย 3:17 น.เขาเลิกตั้งแต่ 2:45 จะบอกว่าดูแถวดิ รถยาวไปถึงปากซอย เกณฑ์เกณฑ์ครับ รอนานไหม นานมากเลยใช่ไหม ไปเดี๋ยวขึ้นรถกันดีกว่า เหยียบเข้าไปค่ะ
มาแล้ว หุยไปไหนมา
ไปแล้วนะ
ไปโรงเรียนมาสนุกไหม ฮะ
ดังมากเลย
อะไรอะไรมากเลยนะ
อะไรมากนะ
ดัง
ดัง
อะไรลัง
อะไรดัง
<laughs> อ่ะ
นานมากเลย
อ๋อนานมากเลยอ๋อรอนานอ๋อขอโทษขอโทษ
รอนานเหรอ โอ
เคนวันนี้สรุปมีเพื่อนใหม่ไหม
นี่
เหรอชื่ออะไรอ่ะ จำชื่อได้ป่ะ
ค่ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
ที่วันนี้ดี
ฮะ
ชื่อคิรินนิลินก็คนเดิม
เอ้ยหมายถึงว่าเพื่อนที่มาใหม่สิห้องม้าลายอ่ะ มีไหม
ได้เจอไหม
ค่ะ
เจอเหรอ
ไม่มี
อะไร
อะไรอะไร
มาบอกงี้
ยังไง
อะไรนะ
วันนาก็ยัง
มีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะ
ยังไงจะไปฮาร์เบอร์แลนด์เหรอ ไปกินไอติมไม่ใช่ฮาร์เบอร์แลนด์ ฮะ ยังไง
แล้วก็เย็น
ฮาร์เบอร์แลนด์ <laughs> ฮาร์เบอร์แลนด์ไว้ว่ามาวันธรรมดา อุ้ยเอาอันเนี้ยเอามาเอาอันเนี้ยชุดใหญ่เหรอ ฮะ
มันใหญ่มากเลยนะ
จริงเหรออันนี้ก็น่ากินนะ
ไปดูไปดูเจนจะ
มีข้าวเหนียวอ่ะ
แม่หนูก็อย่างนี้
เอาไหม
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปเอาซันเดย์ โอ้ยนี่หมูสามตัว ฮะมีหมาป่าป่ะวะฮะ
แกะน่ารักจังเลยเหรอคะ
อุ้ย อุ้ย เป็นเหยื่อการตลาดหรือเปล่า อุ้ย <laughs> เกณฑ์แก้มแดงทำไม ฮะ
ไปโรงเรียนมาเนี่ย
ไปโรงเรียนมาไง
อ๋อเหนื่อยเหรอเหนื่อยมากเหรอ
เหนื่อยไง เหนื่อยตอนนั่งรอนั่นแหละนั่งรอตั้งนานกว่าจะไป
นั่งรอกันงานเนี่ย
แล้วสนุกไหมเรียนอะไรบ้างวันนี้เรียนเรื่องอะไร เรื่องอะไร อ้าวพอบอกเรียนเรื่องอะไรหมุนหนีแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่แล้วกินข้าวเยอะไหมวันนี้หันมาบอกก่อน กินเยอะไหม
เพื่อนมากันครบไหมมีใครติดโควิดไหม
เจ๊เจ๊
เจเจติดโควิดเหรอ
จ้ะ
มีเพื่อนชื่อนี้ด้วยเหรอ ไม่มี
อ้าว ได้อะไรมาฮะ
ได้อะไรมาครับ
ได้ระบายสีเหรอ
แล้วไปแล้ว
โอ้ต้องเขียนก่อนไหมเนี่ยอันเนี้ย 1 2 3 อ่ะ
โอ้ โหทำไมเส้นมัน
เล็ก
ยุบยับจัง
แต่ก็วาดรูปนะดีกว่าระบายอย่างเดียวได้วาดรูปด้วย
5 2 3 4
ไอติมอุ้ยไอติม <laughs> อุ้ยเลียเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่เอา
นี่ไอติมนะโอ้โห้น่ากินอันนี้ขนมไทยนะ
โอ ใช่
ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ย
ฝอยทองข้าวเหนียว
เดี๋ยวอย่าปล่อยเด็กเลีย
กง
ฮะ
กง
เลอะจมูกเลยเหรอ
ไม่เหรอ
ไม่เลอะเหรออ่ะชิมชิมชิมมีมะพร้าวด้วย
โอ้มีมะพร้าวด้วยอ่ะอร่อยไหม เอ้ยมาม่าอย่าแกล้ง
มันน่ารักจัง
มาม่าอย่าแกล้ง <laughs>
จะเป็นจากความ
เย็นแล้วนะคะเด็กๆกลับบ้านมาแล้วเป็นไงบ้างกาย
ใช่ เหนื่อย
ฮะเหนื่อย
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันเหรอเป็นไงบ้างเทอมนี้เรียนเยอะไม่เนาะเยอะ
คือแบบตารางมันออกมาแย่มาก
เจ๊
ตารางมันออกมาแย่เกดก็เลยแบบปวดหัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กแย่งซีนอะไร
เจ๊จะไปอะไรมา
รู้แล้วแล้วไง
เจ๊ก็งอกนะ
<laughs> แล้วคิดว่าเทอมนี้จะสนุกไหม
สนุกกว่าเทอมที่แล้วแน่ๆเพราะว่ากิจกรรมเยอะมาก
สนุกแน่นะ เหรอ มี ถ่าย vlog ไปด้วยนี่ใช่ไหมที่ช่องเกตอภินวิชาเป็นใครไปดูชีวิตน้องเกตที่ช่อง
ใช่
เกตอภินวิชาได้นะคะอ่ะส่วนเด็กคนนี้ทำการบ้านเรียนอะไรกอไก่เหรอ
กอไก่
กอไก่งองู
ไหนกอไก่ตัวไหนกอไก่
ก็นี่
โอเค
และนี่นะคะก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของทุกคน
ง่วงนอนมาก
อ่ะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะคะกดแชร์ได้นะคะกด Subscribe และกดกระดิ่งอ่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย